เฮ้ยโย่สวัสดีผมGURITAR วันนี้ผมก็จะมาทำก็อย่างที่เห็นน่ะอันนี้ก็คือ คืออะไรวะ โควันนี้ไม่ต้องถามผมว่ากูมาทำอะไรวันนี้ก็จะมา หาตำส้ม ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอาโคกไปล้างก่อนตัวนี้ก็คือเอาโคกไปล้าง ด้วย น้ำ ร้อนประมาณร้อยองศา ร้อยองศา ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตำเลยดีกว่าแม่ง น้ำมันร้อนเกินอ่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตามกันเลยดีกว่า let's go นี่ก็ได้ไปทำการปล้นสาก กับปล้นมะละกอเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรา ไป ไปอะไรวะไปปอกมะละกอดีกว่า ก็จะมาห่อมะละกอนะครับนี่ก็คือคืออันนี้ตำส้มตำแค่แรกดูที่ว่าจะเลิกหรือจะเรื่องเก็บมือ ได้ทำไมมันเป็นเส้นแบบนี้วะ ก็แล้วแต่ครับแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก กูจะแดกเอง เดี๋ยวเราไป ตำดีกว่าเนาะ เบื่อแล้วขี้หน้ากูไม่ต้องดูกูเยอะหรอก เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันเลยดีกว่า go เอาเลยดีกว่า มา โยนขวา มีอะไรก็ตามมาดิมา เพื่อไม่ให้เป็นการเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เดี๋ยวเรามาตามกันเลยดีกว่า มาวันนี้จะรอดหรือจะร่วง
น้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวเราเอาไหมไหม
อ๋อใครกินน้ำพี่ออน บ่เป็นไรหรอก เขาใส่เป็นแกงของนี่น่ะ เขากิน
มาวันนี้จะรอดหรือจะร่วง พร้อมยังดูได้เขาแดกได้หรือไม่ได้นะครับถ้าแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก นี่ก็คือใส่มะเขือเกลือลงไปก่อน แดกทุยทุยทุย แล้วก็ใส่มะเขือเทศดู อ้าว อืม ใส่มะเขือเทศลงไปมาดูมาดูดูมาดูนี่มาดูนี่ตากล้อง อืม กูว่าไม่อร่อยแน่นอนเลยว่ะนี่คือ หัดตำครั้งแรกนะครับไม่ใช่ละครั้งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว อืมพอเท่านี้ก่อน ก็ใส่กระเทียมมันใส่เยอะไหมวะ
กระเทียมกับพริกอะเออใส่ อืม
เทียมกับพริกใส่เยอะๆใช่ไหม พริกก็ค่อยดีกว่าสามสี่เม็ดแล้วกันนะ แล้วก็ขาดเลยมะกูว่า เอ้ยไม่ใช่มะนาวไว้ที่หลังดีกว่า โอ้โหดู อือหือ อุ้ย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  เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แล้วก็ นี่ใส่น้ำตาลสด อือหือ เป็นเบาหวานตายกูว่าเป็นเบาหวานตายแน่นอนมึงแน่นอนเป็นเบาหวานตาย ใส่เยอะดูดูอ้ายบาดมือหยอกหยอกหยอก หยอกหยอกหยอก นี่ดู พอแล้วพอแล้วใส่เลยเยอะ ก็เดี๋ยว แล้วก็มะนาวมั้ง มะนาวต้องเยอะมะนาวต้องเยอะ เอ้ยเอ้ากูกูลืมกูลืมแล้วกูจะโยนทิ้งทำเพื่ออะไรวะ อันนี้ไม่มีเขียงดูดูดูไม่มีเขียงกูว่าต้องเอาใส่ไปนี้
จะได้กินมาม่าขนม
อืม ใส่ไปในนี้แล้วก็
จะได้กินละ มาม่า ต้มยำต้มยำ
กูโยนทิ้งเอ้าแล้วกูจะโยนทิ้งทำไมวะ จบละไปเก็บมาได้ไหม มา นี่ก็คือไฮไลท์ละ อุ้ยไฮไลท์ว่ะ อือหือ อืม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ากินว่ะกูกูหิวแล้วกู กูหิวแล้ว อ๋อ มันกระเด็นใส่หน้ากู เฮ้ยเฮียกูกลัวไม่รอดว่ะกู ขอ เอาให้มันขี้ เอาให้มันขี้แตกไปเลยวันนี้ เฮ้ยกูกูใส่ปลาร้าเยอะเกินว่ะ เฮ้ยกูรู้กูกูกูขาดไปได้ไงวะนี้คือชูรส ใส่น้อยใส่น้อย พอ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 อืม ใส่ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายอืมกลัว มาดูกัน ไม่เผ็ดเลยวะ แล้วแต่ว่า เฮ้ยแต่กูใส่ปลาร้าเยอะเกินอ่ะ มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ เฮ้ยกูดู กูดู แม่งเอ้ยก็เสร็จแล้วครับดู กูหยอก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  เดี๋ยวเราไป กินกันเลยดีกว่า ดู เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อร่อยว่ะไอ้เหี้ย กูไม่กินแม่ง พอ เอาไว้แก้มือในคลิปหน้าดีกว่าถ้าใครชอบมึงกดไลค์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่อร่อย ไม่อร่อยแต่ก็ต้องกินนะครับดูดู
ตาตัวต้องตัวบ่มีเขา เก็บ
A few moments
โอ้
เดี๋ยวอันนี้
แม่ง
later.
ไปล้าง
สวย
เอาไปแช่ไว้ตรงนู้นแล้วล้างทีเดียว
อืมอืม กินคนเดียว แม่ก็ต้องกินอ่ะอือหือ ไม่หรอกก็ต้องแบบพยายามกินอะไรอย่างเงี้ย
กูบ่เคยกินส้มตำกับข้าวเจ้า
อืม
กินกับข้าวเหนียว
ก็แบบ ทำไมกินกับข้าวเจ้าเหรอข้าวเหนียวกูไม่มี จบ ง่ายๆเลยข้าวเหนียวไม่มีต้องกินข้าวเจ้า พอแล้ว ไปแล้วไปแล้ว